ยุคนี้สมัยนี้นะคะขออนุญาตเวลาเราพูดถึงนวัตกรรมเนี่ยเราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงเนี่ยสิ่งตาอันหนึ่งที่จะทำให้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ จะต้องเป็นตาที่มองแบบ multiple objective คือมุ่งวัดหลาย ๆ วัตถุประสงค์ เพราะถ้าคุณมองวัตถุประสงค์เดียวเนี่ย คุณจะมีโอกาสในการเห็นโอกาสน้อยมาก
ถ้าผู้นำไม่เล่นด้วยนะฮะ รับรองว่าไม่ต้องไปไหนครับ ยังไงก็ไปไม่สุดนะครับ แต่ผู้นำนี้ไม่ใช่เป็นผู้นำระดับสูงอย่างเดียวนะฮะ เพราะผู้นำมันมีหลายระดับที่cascade ลงมา ต้องบอกในห้องนี้ที่ผมต้องบอกว่าซักประวัติตรวจร่างกายแล้วกันนะ <laughs> ทุกคนต้องมีเป็นภาวะผู้นำในส่วนของที่ตัวเองรับผิดชอบนะครับ motivation นะอาจารย์อาจารย์ไม่ต้องดูอะไรเยอะฮะ อาจารย์จะเห็นว่าเขาทำคำว่า impossible ให้เป็น possible วันนี้อาจารย์จะทำไงให้ผ่าน fear zone ถ้าผ่าน fear zone อาจารย์คำว่า IM อาจารย์ออกไป ก็คือคำว่า impossible มันหลุดไปมันก็คือเป็น possible นะครับ แล้วก็เขาจะทำงานให้อาจารย์มากกว่าปกติ แล้วก็เขาจะบอกว่าความเป็นทีมเพื่อจะสร้าง productivity และ passion เพราะฉะนั้นวันนี้แผนของเราที่คณะแพทยศาสตร์แล้วกันนะฮะทำให้คนของเรารู้สึกมีความสุขในการทำงานก่อน มันเราต้องทำให้องค์กรเราเป็นองค์กรที่มีความสุขก่อน ถึงจะไปภายนอกได้ตัว Operation Center เนี่ยเป็น key สำคัญในการผ่านการประเมินทุกอย่าง ถ้าอาจารย์ไม่สามารถมี Data ที่สามารถพูดได้ อาจารย์ไม่สามารถ manage ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าดี ทุกวันนี้ถ้าอาจารย์ไปถามนะเอ้ยคนไข้ก็ยังดีเนาะแต่เราไม่เคยรู้เลยว่าดีจริงไหม บางทีบาง OPD ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเราไม่ทราบจริงๆ ถ้าเบอร์หนึ่งขององค์กรยังเห็นภาพที่ผมเล่าให้ฟังไม่ได้ว่า direction ชัดนะโอกาสไปยากนะอาจารย์ เพราะยกเว้นว่าถ้าอาจารย์ที่อาจารย์เล่าให้ผมฟังเนี่ยมันเป็น activity มันเป็น activity base ที่เราอยากทำให้หน่วยงานเราดีขึ้น โดยเรายังไม่มีทิศทางเลยว่ามันจะไปเสริมกลยุทธ์อะไรเราตรงไหน แต่ควรทำนะอาจารย์ อาจารย์จะไม่รู้สึกโดดเดี่ยว อาจารย์จะรู้สึกเหนื่อยมาก ถ้าอาจารย์มีทีมเวิร์กทำไปด้วยกัน ถ้าอาจารย์ไปคนเดียวอาจารย์เหนื่อยฮะนะครับ โอกาสสำเร็จก็น้อย แล้วก็อาจารย์ผมก็มักจะเอาตรงนี้โชว์นะฮะว่าเราจะตักดวงดาวด้วยเครื่องจักร หรือว่าเราใช้มือจับเนาะเราทำได้หมดเลย อยู่ที่ใจเราจะทำแค่ไหนนะครับ ก็เรียนอาจารย์แล้วก็ผมคิดว่าอันหนึ่งที่สำคัญก็คือ คิดดีพูดดีทำดีเนาะทุกวันกับผู้ป่วยกับคนที่ customer เรา พอเราได้จุดทั้ง TQA APEX อะไรทั้งหมดเนี่ยอาจารย์ AHA ทำให้คุณภาพทั้ง 3 พันธกิจเราถูก up scale ขึ้นหมดเลย โดยอาจารย์ไม่รู้ตัวว่าทุกอย่างมันจะถูกเป็น global standard ทั้งหมดด้วยตัวมันเองนะครับ ข้างล่างของอาจารย์นี่จริงเป็นส่วนสำคัญนะฮะเพราะว่าอาจารย์จะหาคนที่ข้างล่างขึ้นไปช่วยเนี่ย ไม่ง่ายนะฮะเพราะว่าเป็นพลังของพวกเรา ถ้าเราไม่เห็นความสำคัญเราก็ไม่ทำนะฮะข้างบนพูดเกือบตายเนี่ยข้างล่างไม่ทำก็ไม่ได้ อาจารย์เขาก็เลยบอกว่าทำให้เป็นตัวอย่างเนาะแล้วเราบอกเขาว่าทำงานเต็มที่เลย แต่เราก็ไม่ได้อยู่กับเขามาอะไรต่างๆไปไม่ได้เลยฮะมันจะต้องมีทิศทางมีโมเดล มีอะไรต่างๆ ให้เขาเห็น แล้วก็ผมยังเรียนอาจารย์เลยว่าอย่างน้อยต้องมีquick win บางอย่าง ให้เขาเห็น อาจารย์ culture เนี่ยความหมายของเขาก็คือสิ่งที่กระทำไปแล้ว จนลืม concept นี้แล้ว แต่มันยังอยู่กับเรา เพราะฉะนั้นมันต้องตึงในสิ่งที่หลายอย่าง ผมก็เลยบอกอาจารย์ว่าช่วงโควิดเนี่ยเรามีหลายอย่างที่เราเปลี่ยน culture ที่มันไม่เคยเกิดขึ้น แต่ถ้าเราจะกลับไป เหมือนเดิมมันจะกลับไปนะอาจารย์ เราตึง new normal ไว้ มันก็จะกลายเป็น culture ของเราในอดีต
Design Thinking บวก Lean มันยังทำให้เราคิดเป็นเชิงระบบ ได้มากขึ้นและเข้าถึงการแก้ปัญหาได้ simple ขึ้นกฎของ Lean เลยบอกว่าเกนชิเกมบุสึ ไปเดินดูหน้างานให้เห็นของจริง เพราะพูดคุยกันพูดให้ตายก็ไม่เห็นของจริง นะ แล้วพอเราเริ่มเห็นของจริงเราถึงจะเริ่ม ก้าวออกมาจาก comfort zone แล้วก็หาทางเลือกใหม่ แล้วถึงจะคุยกันได้นะ อยากขึ้นต้นด้วยวิธีแก้ เพราะผมพบ side effect เขาไม่เห็นด้วยกับวิธีแก้เขาไม่มา อย่าเพิ่งรีบจำ เพราะว่า บางครั้งวิธีแก้ของเราอาจจะยังไม่ครบถ้วน เก็บไว้ในใจไว้ก่อน แต่ถ้าเราไปตั้งโจทย์ไว้เดี๋ยวเขาไม่เห็นด้วยเขาไม่มา เพราะว่าเขากลัวว่าประชุมแล้วถูกบังคับให้ใช้วิธีนี้ นะก็ฝากไว้นิดหนึ่ง เรากลับพบว่าบางครั้งพวกที่complain เยอะนี่แหละ อาจจะเป็นตัวที่เราสร้าง innovation ได้ เพราะอะไรครับ เพราะปัญหาบางอย่าง คนทั่วไปเบื่อขี้เกียจบ่นแล้ว แต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ต้องการ แต่เขาขี้เกียจบ่น เขาก็เลยไม่บ่น แต่คนที่บ่นมาก เราต้องกลับมาวิเคราะห์ว่า เออเฮ้ยมันน่าสนใจเนาะไอเนี้ย ถึงแม้มันจะเป็นรายเดียวเอง แต่จริงๆแล้วมัน make sense ไหม ที่เราจะปรับทั้งระบบ แล้วคนอื่นที่ไม่บ่นเขาก็ชอบเหมือนกัน เพราะฉะนั้น มันเลยไม่ใช่แค่ว่า sample size ที่จำนวนเท่าไหร่ มันอยู่ที่ว่าเราไปถามเราไป empathy แล้วมันได้ meaningful information หรือเปล่า แล้ว คุ้มค่าไหมตรงนี้มันเป็นเรื่องของการ define แล้วเรามาคิดแล้ว แล้วมาคิดเสร็จเรามาทำ prototype แล้วลองถามไปคนที่ไม่บ่นด้วย คุณเอาด้วยหรือเปล่า มันตอบโจทย์ด้วยหรือเปล่า นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเขาตอบโจทย์ด้วยก็แสดงว่ามันไปรอด แล้วเวลาเราไป implement มันก็เกิดประโยชน์เนาะ ถ้าเราเริ่มคุยกันรู้เรื่อง เราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย เราอยากไปทำตรงนู้นแล้ว แต่เราอยากจะทำก็ต่อเมื่อเรารู้สึกว่าเห็นภาพรวมว่ามันเป็นยังไงฉันไปช่วยเพื่ออะไร ที่ฉันทำไม่ใช่เพราะให้เธอสบาย แต่ว่าให้ระบบมันดีขึ้นเพื่อให้ผู้ป่วยดีขึ้น เราก็จะยอม แก่นของ Lean ก็คือ แปล waste ให้เป็น value ในมุมมองผู้รับบริการอย่างไม่มี ที่สิ้นสุด ถ้าคุณโฟกัส waste เมื่อไหร่ คุณไป attack waste เมื่อไหร่ สิ่งที่คุณลงทุนไป มันจะกลับคืนมา แต่ถ้าคุณไม่มอง waste คุณจะพยายามทำ value เพิ่ม และยังทำ waste ด้วย คุณลง100ได้10แต่ถ้าคุณไปโฟกัสที่ waste คุณลง10อาจจะได้100เพราะฉะนั้นตอนนี้ ขอให้พวกเราเปลี่ยน mindset ตรงนี้นิดหนึ่งนะแต่ทั้งหมดนี้สุดท้ายมันก็จะมาอยู่ที่ว่า teamwork เหมือนที่พวกเราพูด value stream ทีมทั้งหมดต้องมานั่งคุยกัน เราไปสั่งให้เขาเปลี่ยนไม่ได้ แต่ถ้าเขาเห็นปุ๊บเขาบอกตัวเองว่าเขาจะเปลี่ยน
คือเท่าที่เห็นเนี่ยจะไปติดกับเรื่องของประสบการณ์ ที่มันเคย fail จากระบบอย่างเงี้ยหรือว่า พอเราคิดดีไซน์ขึ้นมาแล้วมันเขาไม่ร่วมมือแบบเนี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันไปไม่ได้ ซึ่งจริงๆอ่ะเรื่องพวกนี้เอามาแชร์ในกลุ่มเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเอ้ย อาจจะมีคนแบบโยนเข้ามาได้เอ้ยผมเคยทำแบบเนี้ยได้ ลองใช้วิธีแบบนี้ไหมอย่างเงี้ยฮะ
ที่มันขาดไปในการทำงานปกติของเราก็คือเราไม่มีโอกาสที่จะไปแลกเปลี่ยนในเรื่องพวกนี้กับใคร โดยเฉพาะนอกแวดวงนะบางทีเราก็บ่นเนี่ยกับน้องในวอร์ด หมอก็บ่นแต่กับหมอในแผนกเดียวกัน หมอสันบอกว่าเรื่องนี้มึงอย่าให้รู้ถึงพวก หูหมอเม็ดนะ อะไรทำนองอย่างเงี้ยนะ แต่พอมีโอกาสมาแลกเปลี่ยนเงี้ยมันปรากฏว่าบางทีไม่ต้องกลุ่มใหญ่อะแค่ 3-4 คน 5 คนเนี่ยมันได้ไอเดียขึ้นมาแล้ว เพราะว่าคนอื่นที่เขามองข้ามออกไปนอกกรอบของตัวเองเนี่ยบางทีมันเห็นอะไรได้ง่ายกว่านะ ยิ่งถ้าได้คุยกับผู้ที่มีประสบการณ์ หรือคุยกับพวกที่มี authority
ส่วนของการเขียน flow ให้ละเอียดขึ้น การเขียน ผู้เกี่ยวข้องหรือว่าประเด็นปัญหาที่อาจารย์ใช้คำว่าตรงนี้มี waste อะไร ตรงนี้มี pain อะไรเนี่ยอาจจะต้องละเอียดขึ้นก็จะช่วยให้เราเลือก priority ได้ว่าจะทำอันไหนก่อนนะครับ ก็คงมี2ส่วนที่มองเห็น
มีระบบ ที่ทำให้ มีความง่ายขึ้น แล้วก็เป็นเพื่อนคนไข้มากขึ้น พี่ก็ไม่อยากเห็นระบบที่มันเป็นเหมือนกับคอมพิวเตอร์อย่างเดียว พี่อยากให้มีการสื่อสารนะคะ
เพราะเป้าหมายของพวกเราก็คือสร้างทีม เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เราก็อยากจะได้รับ feedback นะคะว่าจะเปลี่ยนแปลงจะช่วยกันทำให้หลักสูตรนี้ดีขึ้น การเรียนรู้ดีขึ้นได้ยังไง